หาจริงใส่หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกเราไม่มีอ่ะ โม่งไม่มีอ่ะ
รถคันนี้อะพี่อะใช่รถคันนี้ครับ
คันนี้ก็ ยึดครับ
อ๋อขนยามาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้ของกลาง
ขาตั้งไอ้
คือ
ขาตั้งอย่างนี้นะ
ไม่ต้องหาไม่ต้องมาเข้า
แล้วก็ขาตั้งอ่ะ
โทรศัพท์ไหนโทรศัพท์เครื่องนี้ไหน โทรศัพท์ วางเลยพี่วาง
อย่างยาบ้าเนี่ยถ้ามีตัวอย่างอ่ะก็แบ่งใส่ แบ่ง
เปิดสักถุงนึงเอากระดาษมา
รถที่กิน
งั้นโอเคไหม
เปียช่างทิ้ง
ส่วนมากเขาไม่แบ่งขายเขาขาย
ยาไอโลนึงนะ ยาบ้าเท่าไหร่ ยาบ้าเท่าไหร่ครับ14แล้วก็5เป็นเท่าไหร่19 มัดครับ ประมาณ
เปิด
มีน้ำมาท่วม
เดี๋ยวเราค้นเองเราค้นอยู่เดี๋ยวค้นเอง
นะเบื้องต้นน้องยอมรับนะมันเป็นรถคันที่ขับแล้วก็อยู่เบาะข้างคนเดียวมาคนเดียวนะครับมาคนเดียวนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ยาไอซ์อีกต่างหากนะ มีที่พื้นอันนี้หล่นอยู่ที่พื้นใช่ไหมโอเคไม่เกี่ยวกับในถุงนะ อันนี้ เบาหลังเท่าไหร่ เบาหลังอีก5เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย นะ อันนี้คือรถอยู่เบาะหลังนะเอาวางเบาะหลังให้น้องมาชี้เอาวางเบาะหลังให้น้องมาชี้ที่เบาะหลังครับ ให้น้องชี้ที่เบาะหลัง เห็นไหม ชี้เลย
ของเราอ่ะนะถ่ายไว้เยอะหน่อยนะภาพนะ ถ่ายรูปคนหนึ่งถ่ายรูปคนหนึ่ง ไปถ่ายใกล้ๆด้วยได้
กิโล
ท่านโชว์ข้างๆหน่อยครับ อ๋ออันนี้เป็น
ขยายผลต่อเนื่องครับก็ยังบอกตรงนี้ยังไม่ได้
เอาเข้าไป
ลักษณะของเทปกาวครับเทปกาวจากแบบนี้ถ้ามองข้างใน
ครับ ช่วงนี้มันหน้าฝนหรือเปล่าฮะถึงเปียก
มูลค่ายาเสพติดทั้งหมดประมาณ
ก็โดยเฉลี่ยแล้วก็ รับมาก็คงไม่กี่ตังค์ครับแสนกว่าเม็ดก็ราคาก็เป็นล้านกัน
นะครับ
คิดร้ายนะครับทำลายทั้งตัวเองและครอบครัว นะครับรวมทั้งเศรษฐกิจด้วยนะครับ ก็ใครที่ติดก็ไปสู่กระบวนการบำบัดรักษาซึ่งเรามีกระบวนการที่จะรักษาผู้เสพผู้ติดนะครับตาม โครงการของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการบำบัดรักษาผู้ป่วยทั้งหมด4คนคือเดิมเราขยาย จับได้2คนแรกก่อนสามีภรรยาแล้วก็ขยายผลต่อ ไปอีกทอดหนึ่งแล้วก็ไปอีกทอดหนึ่งไปได้ของกลางรายใหญ่นะครับในเขตพื้นที่นนทบุรีครับ ส่วนรายละเอียด
ผู้ต้องหากี่คนนะ
ผู้ต้องหา4คนครับรวมแล้ว4คนครับ
ให้การรับสารภาพไหมครับ
รับสารภาพครับ
เครือข่ายอะไรฮะ
เครือข่ายเดี๋ยวเขาให้รองตัวรถอธิบายเรื่องการจับกุมครับ
คิวบางกรวยนะฮะ
เครือข่ายนี้ก็เป็นคิวบางทรายครับ
ได้ครับ
คือคิวบางกรวยโทษทีครับเนื่องจากเนี่ยชุดยาเสพติดของภูธรจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็ได้การสืบทราบว่า
คิวบางกรวย
กระบวนการของคิวบางกรวยเนี่ยก็จะมีการ รับออเดอร์มาจากต่างประเทศนะครับก็จะมาจำหน่ายในพื้นที่ภาคตะวันออกปรากฏว่า เราก็ได้ข้อมูลว่าได้มีการจำหน่ายที่ในพื้นที่ระยองนะ เราก็จับได้สองสามีภรรยานะครับหลังจากนั้นเราก็ขยายเครือข่ายไปที่ ระยองอีกที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ได้ยาบ้าไปจำนวนหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ขยายต่อเนื่องอีกนะครับ ในวันเดียวกันก็ไป ขยายในพื้นที่ของนนทบุรีนะครับก็ไปพบของกลางจำนวนมากตามรายการที่อยู่หน้าของผู้สื่อข่าวครับแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด4คนครับพร้อมรถยนต์จำนวน3คัน แล้วก็ยาบ้าจำนวน 130,000 เม็ดนะครับพร้อมยาเคตามีนนะครับแล้วก็ไอซ์5กิโลครับ ของกลางก็อยู่ หน้าข้างหน้าของผมครับ
ท่านครับในการสืบเสาะครั้งนี้ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับที่จับทั้งเครือข่ายเนี่ยครับ
จริงๆเราก็ใช้เวลาวันเดียวครับวันกว่าๆเนื่องจากเราจับต่อเนื่องนะครับแล้วก็เรามีการทราบข้อมูลมาก่อนแล้วว่าเครือข่ายคิวบางกรวยเนี่ยก็เป็นเครือข่ายที่รายใหญ่ครับ
เขาขายที่ในพื้นที่พัทยาในแถบไหนครับร้านอาหารหรือว่าเป็นพวก
ทั่วๆไปครับกลุ่มผู้เสพ